ใส่แต่เสก
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับวิธีการก็คือจะให้แบบภาพมันเป็นเหมือนผมนะครับวิธีการคือ
ทางไหน โซ่ โซ่กับพี่
แอปกล้องครับ
บันแพง
เข้าเสร็จนะครับให้ทุกคนนะครับ
เขาน้องหิง อาเทียงานนี่ล่ะ นั่นแหละเขาน้องหิง
เออซูมนะครับซูมเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้มัน ไกลที่สุดนะครับแล้วก็ซูมเข้าไปครับ
แต่ทางผ่านตัวสั่น
ซูมเยอะๆนะครับเอาแผ่นไหนก็ได้นะครับให้ให้เรากดคำว่าถ่ายรูปเลยครับ
นั่นละกระทางคุณน่ะเอาอีหยังไปเฮ็ดงาน
โอ้ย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  ตาย
แต่ทำเนาทะเบียนบ้านทำเนาบัตรประชาชนนี่ล่ะแค่นี้
ตรงไหนเนี่ย โอ้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
สิบ่
โอ้ยกดผิดโอ๊ย
ต้องไปจับที่ของที่จับซะก่อน
แถวนี้นะเอาสีไหนก็ได้นะครับนี่ผมจะได้สีนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่สวยตายแล้วโอเคครับคือทุกคนต้องเล็งให้ดีๆถ้าทุกคนมาเสร็จใช่ไหม
จับจังไดล่ะ มันเอาไปเล่น
ให้ทุกคนนะครับกดตรงนี้ครับสามจุดตรงนี้ครับ กดคำว่า ตั้งค่าเป็น wallpaper นะครับแล้วก็กดคำว่าหน้าจอหลักและ หน้าจอล็อกนะครับให้กดตรงนี้นะครับ คือทำยังไงก็ได้อะขอให้มันเป็นภาพก็พอนะแล้วก็กดตรงนี้คือเครื่องไหนก็ทำได้หมดนะครับ
ว่ามื้อนี้บ่มีวงไพ่
โอเคนะครับทุกคนก็จะได้ภาพแบบนี้แล้วผมไปแล้วบ๊ายบาย
มันบ่มีลูกค้า